No, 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 no.
ไหนคุณบอกว่าเบาเรามาชั่งน้ำหนักกัน
아까 가볍다고 했으니까
มา
이렇게.
그 뜻이 아니라 I know you ไม่เข้าใจ
จากที่คุณได้มา น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ1 ขีด 1 ขีดสำหรับผมถือว่าเบามาก
เขาบอกว่าเนื้อเบานะ เนื้อเบานะ
คุณอธิบายไม่เข้าใจ Anybody Thai listen you ต้องอธิบายให้แบบเข้าใจ
아, 아, 아 니
อะไรเบา
가볍다라는 게 뭐냐면 그런 게 있어요. 이 피부 발랐을 때 두껍지 않고 되게 얇다. 가볍게 발라진다.
คือกามินหมายถึงทุกคนเข้าใจแหละ <laughs> กามินหมายถึงเวลาเราแต่งหน้าเนื้อของ cushion อ่ะมันไม่หนักอ่ะมันไม่หนัก
ไม่ใช่มา ยกไปเนี่ย เป็นไปได้อยู่
เพื่อนๆกดเลยนะตอนนี้ลด 39%